หน้ามันค่ะทุก 2-3 ชั่วโมงค่ะ
เออ
บางทีก็ทำให้ผมมันไปด้วยค่ะ เพราะว่าหนูชอบไว้หน้าม้าใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะชอบเปียกค่ะ
อ่า
อายนะคะ เวลาแบบเราแต่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะ แบบมันก็ไม่อยู่ทนนะคะ
อ่า
ใช่ค่ะ มันก็จะมันแล้วมันก็เครื่องสำอางอะไรพวกนี้ก็จะชอบออกไป
คันหน้า
ชอบคันหน้าค่ะ
เวลาผิวเรามันอะเวลาผิวเรามันอะฝุ่นมลภาวะเป็นพิษอะมันก็จะมาเกาะติดหน้าเราได้ง่ายเนาะพอมาเกาะติดหน้าเราได้ง่ายมันก็จะเกิดสิ่งสกปรกเกิดจากแบคทีเรียแล้วหนูก็ชอบไปแกะแคะเกาหน้า มันก็เลยทำให้หนูเป็นสิวที่หน้าได้เนาะแล้วหนูบอกว่าหนูชอบไว้ผมหน้าม้าด้วย มันก็ระคายเคือง แล้วยิ่งหน้ามันผมมันระคายเคืองมันก็เลยเป็นสิวที่หน้าผาก วันนี้ถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องหน้ามัน จริงๆ หน้ามันเนี่ยมันเกิดจากผิวขาดน้ำเพราะฉะนั้นหนูจะต้องบำรุงผิวเยอะๆ โดยการที่ทาครีมบำรุงผิวโดยเฉพาะก่อนนอน ทาหนาๆไปเลยโดยเฉพาะก่อนนอน และการทาภายนอกยังไม่เพียงพอหนูจะต้องดื่มน้ำเยอะๆด้วย ต้องบำรุงภายใน เพื่อให้ชดเชยน้ำในร่างกายให้ผิวของเรามันอิ่มน้ำ ผิวมันจะได้ผลิตน้ำมันออกมาน้อยลงเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้โฟมล้างหน้าที่ช่วยลดความมันก็จะช่วยได้ ล้างหน้าสิ่งสกปรกไปรอบหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยใช้โฟมที่ลดความมันเนี่ยพอกหน้าไว้ แล้วอาบน้ำก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมาล้างหน้าอีกทีเนี่ยก็จะลดความมันได้ดีมาก แต่ว่าต้องทำต่อเนื่องกันอย่างน้อย1 เดือนขึ้นไปนะคะอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้เริ่มดูแลหนูก็คือเดี๋ยวจะทำความสะอาดผิวให้ตัดเซลล์ผิวให้ แล้วก็จะมาร์กบำรุงผิวเพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวมันจะได้ลดหน้ามันได้
รีวิวเยอะสุดแล้วไม่อยู่ณจุดๆนี้นะ